คือเราอยู่มีมดมากัดเรายุงมากัดเราเราก็ตบมันก็ตาย
อ่าฮะ
มันบาปมากไหมครับอันนี้
บาป
เป็นแมลงนะครับ
ฮะเป็นแมลง
มันเป็นแมลงใช่ไหมครับ
ไปเป็นแมลงเหรอ
มันเป็นแมลงไหมที่เราฆ่าไปนี่มันไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นแมลงใช่ไหม
แมลงก็ถือว่าเป็นสัตว์
ก็ไม่ถือ
คำว่าสัตว์ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยกว้าง นะ เทวดาก็เรียกว่าสัตว์ มนุษย์ก็เป็นสัตว์ แมลงก็สัตว์ เปรตวิสัยก็สัตว์เดรัจฉานก็สัตว์ สัตว์นรกก็สัตว์แปลว่าผู้ยึดติดในขันธ์ห้า แมลงมันก็มีขันธ์ห้าอยู่ มันก็เป็นสัตว์ นะ แต่ มันยังแก้ไขได้แก้ไขไม่ได้คือถ้าโยมฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก อันนี้แก้ไขไม่ได้ ต้องไปรับกรรมก่อน นะรับวิบากผลกรรมอันนี้ก่อน แล้วหมดแล้วจึงจะมาประพฤติปฏิบัติต่อได้ เพราะว่ากรรมนี้จะปิดมรรคผล ปฏิบัติยังไงโยมก็จะไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่ามันหนักเกิน แต่ฆ่ามดปลวกแมลงยุงอะไรพวกนี้ ถือว่าสัตว์ทั่วไป ภิกขุ เจตนา แกล้งพรากสัตว์จากชีวิต ถูกปรับอาบัติปาจิตตี อาบัติปาจิตตีเป็นอาบัติที่ปลงได้ด้วยวาจา บอกกับภิกขุรูปใดรูปหนึ่งก็พ้นความผิดได้ เห็นนะ ยังบรรลุธรรมได้ แต่สำคัญว่าโยมทำบ่อยไหม ตลอดวันตลอดคืนหรือเปล่า
เฉพาะเวลาที่มันมากัดเราครับ
เฉพาะเวลามันมากัดเราแสดงว่า ไม่ได้ทำตลอด เจ้านิครนเนี่ยเขาเคยบอกว่าคนฆ่าสัตว์ต้องตกนรกทั้งหมด ซึ่งพระเจ้าบอกว่าไม่จริง เพราะอะไร นะ เพราะว่า ไม่ได้ทำตลอด นะ และเจ้านิครนบอกเสริมอีกว่า กรรมใดทำมากกรรมนั้นย่อมนำสัตว์ไป โยมว่าขัดกันไหม อันที่หนึ่งนะเขาบอกฆ่าสัตว์เนี่ยตกนรกตลอด ไม่มีทางหลุดรอดไปได้เลย ถ้าฆ่าสัตว์ปุ๊บต้องตกนรก แต่อีกอันหนึ่งเขาก็พูดด้วยว่าเป็นสัจจะความจริงด้วยว่า กรรมใดทำมากกรรมนั้นย่อมนำสัตว์ไป โยมเคยฆ่าสัตว์ถูกต้องไหม อาตมาก็ถามโยมว่าทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนโยมฆ่าสัตว์หรือไม่ฆ่าสัตว์มากกว่ากัน อันไหนมากกว่ากัน
รู้สึกจะเป็นกลางวันมากกว่ากลางคืนกลางคืนมันนอนหลับก็ไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> ไม่มีเจตนาแต่ว่าผมเคยเดินจง
ก็แสดงว่า ฆ่าหรือไม่ฆ่ามากกว่า
ไม่ฆ่านะมากกว่าครับ
ไม่ฆ่ามากกว่า
ครับผม
ไม่ฆ่าก็แสดงว่ากรรมนี้ทำมากกว่ากรรมนั้นย่อมนำสัตว์ไป แต่อันนี้บอกว่าฆ่าสัตว์ต้องไปนรก แต่อันนี้บอกว่าอันไหนทำมาก อันนั้นจะพาไป พระเจ้าบอกว่าถ้าเธอพูดอย่างเนี้ยสองอันพร้อมกันเนี่ยใครๆจะไม่ไปอบายตามคำของนิครน ก็ไม่มีใครตกนรก หรือไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นว่าโยมฆ่าสัตว์หนึ่งครั้งพวกเนี่ยโยมต้องไปนรกแน่นอน 100% หลีกไม่ได้อันเนี้ยผิด ยังมีวิธีแก้ ไม่งั้นมรรคมีองค์8จะไม่เกิดประโยชน์เลย เพราะพวกเราเคยฆ่าสัตว์มาแล้วตลอดกาลยาวนาน แล้วก็เคยถูกฆ่าด้วยเป็นทั้งผู้ฆ่าและผู้ถูกฆ่า นะ ดังนั้นมันเป็นกรรมที่แก้ได้ไม่ได้ปิดมรรคผล หน้าที่โยมคือลดลง บรรเทาลง แล้วก็ทำความดีให้มากขึ้น แต่ต้องเป็นความดีที่ทำให้สิ้นกรรม ไม่ใช่ความดีทั่วๆไป นะต้องมรรคมีองค์8คือภาวนาเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจ ถึงจะรอดได้ นะ
ที่ผมทำเนี่ยผมทำเฉพาะตัวที่มันมาทำเรา
ใช่
นอกนั้นผมไม่ทำ
ใช่ ก็ยังเป็นบาป
จะเป็นแมลงเป็นอะไรผมก็ไม่ทำทั้งนั้นเลย
ใช่
แต่ว่าตัวอย่างยุงอย่างมดนี่มากัดเราเนี่ยเราก็ตบเราก็ฆ่ามันแล้วตอนนี้
ใช่ ก็มันทำเราแค่เจ็บโยมเอามันตายอ่ะ
นี่แหละฮะ <laughs>
ใช่ไหม มันคุ้มกันไหมล่ะ ใช่ป่ะ ยุงบอกโอ้โหฉันทำเธอแค่เจ็บนะเธอเอาฉันตายเลยนะเนี่ยใช่ไหม แรกๆอาตมาก็คิดอย่างนี้นะ เอ๊ะมันเอาเราแค่เจ็บนะ งั้นเราก็เอามันแค่เจ็บบ้าง เราก็จับมันแล้วก็เด็ดแข้งเด็ดขามันนะ ใช่ไหมเอาก็ถัวๆกันสมน้ำสมเนื้อ แต่ทำไปทำไปก็สงสารมันอีกก็อย่าเลย ใช่ไหมก็ไม่มีประโยชน์เริ่มไม่เห็นประโยชน์ละใช่ไหม พระเจ้าสอนอย่างนี้ว่าการฆ่าเนี่ย เป็นสิ่งที่เธอพอใจไหมใครมาฆ่าเธอเธอพอใจไหม โยมพอใจไหม ไม่พอใจ กรรมใดที่เราไม่พอใจ เรามอบกรรมนั้นกับคนอื่นโยมคิดว่าคนอื่นจะพอใจไหม ไม่พอใจ ดังนั้น กรรมใดที่เราเขาทำกับเราแล้วเราไม่พอใจแล้วเรามอบกรรมนั้นกับคนอื่นเนี่ย คนอื่นก็ต้องไม่พอใจเหมือนกัน การฆ่าเป็นสิ่งที่เธอไม่พอใจแต่เธอมอบการฆ่าให้กับคนอื่น แล้วคนอื่นจะพอใจไหมผู้เจ้าถามเนี่ยใช่ไหม การขโมยเป็นสิ่งที่ทำกับเราแล้วเราไม่พอใจ แต่เรามอบสิ่งนี้กับคนอื่น คนอื่นก็ต้องไม่พอใจแน่นอนใช่ไหมนี่แหละ พระองค์ให้เห็นใจเขาใจเราไง ยุงมันก็เป็นเหมือนเราเนี่ยซึ่ง อดีตเราก็คงเคยเป็นยุง เป็นมดเป็นปลวกเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา พระเจ้าบอกพวกเราเคยเกิดทั้งนั้นสัตว์เดรัจฉานนี่ นะ นี่พระองค์ก็เลยให้เมตตา พอพระเจ้าเห็นอย่างนี้แล้วว่าพวกเราเนี่ยเคยเกิดมาหมดเลยนะ พระเจ้าเลยมีเมตตากับสัตว์ไง เมตตากับผู้ยึดติด จริงๆมันก็ญาติเราอ่ะไม่รู้ไอ้ยุงนั้นเป็นพ่อเรามาก่อนหรือเปล่าโยม ถ้าโยมมองอดีตรู้นะว่าไอ้ยุงนี้เป็นลูกเราเป็นพ่อเรานะเฮ้ยโอ้โหไม่กล้าตบเลยนะ ไปพ่อไปพ่อไปซะ อย่ามากินเลือดลูกเลยนะ โยมก็จะเขี่ยมันนะสงสารใช่ไหม มันญาติสาโลหิตเราอย่างเงี้ย เข้าใจไหม